เรามาซื้อเนื้อนะครับนี่ ร้านขายเนื้อ สเต็ก นี่เรือที่เราได้ช่าง เราจะสั่งอันนี้นะ เท่าไหร่ มีเนื้อวากิว เลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มวิธีทำเลยนะครับ ใส่เกลือ แล้วก็พริกไทยนะครับ ก็จะมาย่างเลยนะครับ เราจะมาย่างวิธีการทำก็คือนำมาย่าง หมักเกลือไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราจะมาย่างที่เตาก่อน นี่นะครับ นะครับ กลับด้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีการทำนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปเข้าไปในอุ้งนะครับ ตอนนี้เราจะเป็นแบบย่าง เพื่อให้มันแบบหอม กลับสองด้านนะครับ แล้วก็ใส่ เกลือนะครับ อันนี้เราก็จะโรยประมาณจะโรย โรสมารีนนะครับ โรยไปที่เนื้อนะครับ ให้มันหอมอันนี้ก็คือ พอเราโรยเกลือหมักพริกไทยแล้วก็จะโรยโรสมารีนนะครับ เราจะมาเสียบ ที่วัดอุณหภูมิใส่ที่อุณหภูมินะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาตั้งที่ ห้าให้อันนี้อุณหภูมิที่ตอนนี้เนื้อข้างในมัน 33 เราจะให้อุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณ 60 ดีกรีนะครับ แล้วก็เราจะเอามาเข้าเตาอบนะครับ อันนี้อุณหภูมิเราเสียบให้มันมีที่อุณหภูมินะ อันนี้เรามา เอามาเข้าเตาอบนะครับ แล้วเราก็ปิดไว้นะครับ อันนี้ก็คือที่อุณหภูมินะครับ ตอนนี้อุณหภูมิข้างในมันอยู่ที่ 35 เราจะรอให้อุณหภูมิข้างในอยู่ที่ 53 ถึง 55 ถึง 60 นะครับ ถึงจะทานได้ ไม่มีพยาธิ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จ เอาเข้าไปเอาในอุ้งออกมานะครับ ที่อยู่นั้น ตอนนี้ได้4 54 องศานะครับ เราก็เอาออกมา หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ 54 องศาออกมาก็จะประมาณ หลังจากที่เราเข้าอบมาแล้วก็มาทิ้งไว้ข้างนอก 15 นาทีนะครับ เพื่อให้เนื้อมันเซ็ตตัว เราก็จะมาหั่นกันมาดูกันนะครับว่า หน้าตาจะเป็นยังไงเอ่ย นี่นะครับ เราพักไว้ 15 นาทีนะครับถ้าเราขึ้นมาตกแล้วก็ต้องออกมาหั่น เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าวันนี้เราจะเอามีเดียมแรนะครับ เราจะไม่ชอบสุกเราชอบแบบมีเลือด เนื้อจะนุ่มมากนะครับแบบนี้ อันนี้เลยนะครับ ตั้งเสร็จใช่ไหม แล้วก็มาหั่นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่อันนี้นะครับ มาวางใส่จาน โอ้ย เนื้อแดงชุ่มหลุ่มชุ่มหลิมเด้อพี่น้อง จะเหมือนเสือร้องไห้บ้านเราใช่ไหมครับ น่ากินมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สเต็กเนื้อนะครับ entrecote med ben นะครับ นี่ก็เดี๋ยวขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมากินกับผักเครื่องเคียงก็จะมีมะเขือเทศนะครับ เราอบไว้นี้ แล้วก็จะมีซูชินี่นะครับ แล้วก็จะมีปาปริก้านะครับ เราจะมีซอสนะครับ เราจะกินกับน้ำซอส วันนี้เราจะมีเท็กซัสสเต็ก แล้วก็มีชูนะครับ นี่ก็เป็นซอสของฝรั่ง ผมชอบอันนี้มากกว่า นี่น้ำซอสเรา ฝากรับกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ